ผมชื่อ Hong lu ผมหวังว่าเราจะเข้ากันได้ดีนะ ว้าว ดูหัวที่คุณมีสิ มันน่าสนใจมากเลยนะ งานอดิเรกแบบนี้เป็นที่นิยมในทุกวันนี้เหรอ อืม น่าสนใจจัง ต้องบอกเลยนะเนี่ยว่านี่เป็นอาหารตาสำหรับผม อ่า แน่นอน ผมไม่ได้สนใจที่จะซื้อมันหรอกนะ ก็นะ ครอบครัวของผมก็ไม่มีอะไรแปลกหรอก วิถีชีวิตก็เหมือนคนส่วนใหญ่นั่นแหละ ก็แค่วิจารณ์อาหารของเชฟประจำครอบครัว แล้วก็จะโดนบ่นจากเยเยว่าไปสร้างความเดือดร้อนให้กับคนที่กำลังแต่งตัวให้ผม ครับ คือผมพูดอะไรแปลกๆหรอ
อืม Gregor เอง ไม่เป็นไร คุยกับฉันได้ตลอดถ้าฉันยังไม่นอนนะนะ มีอะไรเหรอผู้จัดการ สนใจแขนฉันเหรอฮะ เอาสักอันไหมล่ะ ไม่เหรอ แต่ทำไมนายถึงไม่เอาวัตถุเกะกะนั่นออกไปล่ะ เรื่องนี้อาจทำให้นายแปลกใจนะ แต่ฉันไม่เก็บเป็นนี่เพราะฉันต้องการหรอกนะ ภาพนั้นอีกแล้วเหรอ ทิวทัศน์ที่เต็มไปด้วยสิ่งที่ไม่อยากเห็น ทิวทัศน์ที่ไม่สามารถแม้แต่จะหันหนีได้ พอฉันอยู่ที่นั่นแล้ว ฉันควรทำอะไรให้ สำเร็จให้บ้างนะ